สีไอายละผิดไปอยู่บ่เสื่องไอายละผิดไปอยู่บ่ พอหรือยัง ฮะ พี่สาวขอผลงานเพลงหลงมักผัวเขาหรือว่ามักผัวเขาพี่ หลงมักผัวเขาบ่ หลงมักใช่ไหมอ๋อบ่แม่นมักผัวเขาแม่นบ่ มันมีอยู่สองเพลงไหนเพลงแม่นางสิริพรแม่นบ่เป็นเพลงแม่นางสิริพรบ่ มักผัวเขาบ่หลงมักผัวเขา หลงหากงามงอนถึงอู้ว่าก่อนไม่มีเมียปักจิตปักใจ หักจนละหมอมอคืออยากถอนตัวคือสิบ่ทันนี่บ่จ้าเพลงนี่บ่ หรือว่าวันไหน พี่ว่างว่าง เสียกถวยล่างไม่เป็นไร ฮะ ฮะภาษา ฮะ ภาษาร้อยเอ็ดเขาเฮ็ดจังซี่อยู่ติ ภาษาร้อยเอ็ดจังไหนกอกเราบอก แมนอยู่บ่เอ้ย มันแมนอยู่บ่1 2 3 4 9 10 1 2 9 10 1 2 9 10 1 2 9 10โอเค FC แมนบ่ จักบาทนี่300โอ้ย300ก็กินตาม300แล้ว แล้วบ้องเราว่ามันเครื่องกลมมาโลด เออกิน300เด้โอเค เดี๋ยวเราสมบูรณ์ให้ <laughs> ให้เบิร์ดเลยบ่นี่ ให้เบิร์ดเลยบ่ เอาบ่มีเรากินก็ซื้อกินไหมล่ะเนาะ แต่ก็ถุงผู้ใส่กับเบิร์ดหลายก็นี่อยู่ไหม ภาษาจำนี่จะมาส่งกี่ที่อะไรเถอะ บัดออกค่าของไงผู้ใส่บัดสันขึ้นละหา600พุ่นตัว ฮะ300ยก300เนาะยายเนาะ เราฟรีกินได้เบิดมือ เราซื้อเบิดมือกับบ่กิน มิฉะนั้นเหล้าที่ดีคือ ถูกต้องครับผม ผู้ใดมันจะไปกินเหล้าได้ซุมือพะนั้น ขั้นมาเป็นกู มาครับตกลงมาเดี๋ยวกิน300แล้วพี่ก็เอาไปเด้อพี่เอาไปคืนเด้อ ออกข้อนี้บ้าๆไป นี่ละเขาบอกว่าสุราเรากินเมาแล้วก็มวน กินบ่โหบ่ห้องมันเสียแป้งผู้เพิ่นขาย คันในตัวหมูเราคันในเข่าหมูเบีย ลูกกับผัวอยู่บ้านกินขี่สางแม่มัน1,000เลยบ่ใหญ่ ข้าข่อยกินเบิดนี่ข่อยปลาหีแลนได้จังไดเนี่ย ยิ่งกินอย่างนี้ไง ค่ะ อ๋อมาจากเกาหลีเหรอคะอันยองเซยู แต่ว่าเขามันไปเกาหลีตอนนี้ก็พอถ้าตอมอแล้วตอนนี้ เข้าประเทศเขาไม่ได้อีกแล้ว โอ้ย จักว่ากษัตริย์ใดเป็นกษัตริย์ใด ซื้อเหล้ามาแพงๆเป็นอย่างคือว่ากันกินเองแต่นี้ คอยลองงงใจอีหลี จักผู้ใดมาสิไปกินเหล้าพะนั่นจักผู้ใดมาสิสนาเกียน โอ้ย หงทองหรือว่า285ลีโออาชาหรือสิเป็นสร้างเป็นสิ่ง สุราขาวหรือว่ารีเจนซีบ่อยากภาคอีหลีข่อยนี่ละของจริง โซจูจัดมาสู่บ่เคยยานหรือเราปอกบ้านบ้านจัดมาเลยสักที เมาแล้วบ่มีหากมีแต่มวนทำท่าเต้นกวนกวนออกสเต็ปทำชิง ว่าท่านได้เบิดเตี่ย กินเหล้ามาเมาหมาตัวไหนมันสิร้องเพลงหมดเลยนะ ข่อยนี่ว่ามันเสี้ยนเหล้าเด้ ข่อยไม่ได้เป็นคนมากินเหล้าปะนั่นแต่ข่อยดมเบิ้งซื่อๆข่อยก็ฮู้ว่าเหล้าอหย่าง สแกน ได้เลย ว่าแม่นสแกนอันนี้ ว่าแม่นสแกนอันนี้แต่ สแกนบาร์โค้ดนี่บ่เว้ยว่าแม่นตะวัด โอ้ยโจกเอาแก้ว ห้าแก้วมันบาดหีบาดได้จังได สแกนหีใหญ่เนี่ยเวลา <laughs> เอาโทรศัพท์มาให้น้องสแกนเนี่ย